คุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงบนโลกโซเชียลที่ใครหลายๆคนเนี่ยนะคะต่างก็ให้ความสนใจกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมกรณีที่มีผู้เสียหายนะคะออกมาร้องเรียนผ่านสื่อต่างๆค่ะว่าถูกบริษัทยักษ์ใหญ่ขายฝันค่ะมาร่วมให้ลงทุนนั่นเองแต่ผลปรากฏว่ากลับไม่ได้เป็นอย่างที่หวังละค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายนะคะก็สูญเงินไปจำนวนมากเลยก็ว่าได้ค่ะขณะที่หลายเพจนะคะก็ได้มีการออกมาแฉบริษัทที่ทำธุรกิจในลักษณะนี้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเหล่าดาราเซเลบคนดังเนี่ยได้มีการเข้ามาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์กันจำนวนมากเลยค่ะหนึ่งในนั้นนะคะก็คือดาราตัวท็อปค่ะอย่างหนุ่มกันต์กันตถาวรค่ะแซมยุรนันท์นะคะแล้วก็สาวมินพีชยานั่นเองที่ได้มีการนั่งแท่นบอสรวมอยู่ด้วยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมส่วนบอสพอลนะคะ CEO ผู้ก่อตั้ง ดิไอคอนกรุ๊ป เนี่ยได้มาโพสต์ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวค่ะพร้อมกับยืนยันนะคะไม่เคยรับรู้เรื่องนี้มาก่อนค่ะแล้วเจ้าตัวเนี่ยนะคะก็พร้อมยินดีเข้าสู่กระบวนการทุกอย่างด้วยค่ะเพราะว่ามั่นใจในความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่ากลายเป็นผลกระทบกันในวงกว้างเลยแหละค่ะคุณผู้ชมก่อนลุกลามบานปลายนะคะถึงขั้นชาวเน็ตเนี่ยไปคอมเมนต์ใน IG ของดาราที่ตกเป็นข่าวกันเยอะแยะมากมายจนกระทั่งล่าสุดนะคะทางด้านของกันต์กันตถาวรเนี่ยต้องออกมาประกาศขอยุติบทบาทการเป็นพิธีกรในทุกรายการของช่อง Workpoint เลยก็ว่าได้นะคะหลังจากที่มีการเกิดกระแสดราม่าและล่าสุดเลยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป จำกัดค่ะได้มีการโพสต์ข้อความชี้แจงถึงเหล่าดารานะคะที่มาปรากฏตัวเป็นพรีเซนเตอร์และก็มีชื่ออยู่ในบริษัทค่ะคุณผู้ชมโดยงานนี้นะคะก็แบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งส่วนแรกนะคะก็ได้มีการกล่าวถึงกันต์กันตถาวรแซมยุรนันท์แล้วก็สาวมินพีชยานั่นเองค่ะโดยงานนี้ก็มีการระบุข้อความไว้นะคะว่าขอชี้แจงว่าคุณกันต์กันตถาวรคุณแซมยุรนันท์และคุณมินพีชยาไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจตามหนังสือรับรองบริษัทและไม่ได้เป็นผู้มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทแต่อย่างใดค่ะคุณผู้ชมเป็นเพียงผู้ช่วยทำการตลาดสินค้าของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป จำกัดจึงขอชี้แจงมาให้ทราบโดยทั่วกันนะคะคุณผู้ชมและนอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีการกล่าวถึงบอยปกรณ์และก็โดมปกรณ์ลำค่ะว่าบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป จำกัดเนี่ยขอชี้แจงว่าคุณบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์พรีเซนเตอร์ลูมคอฟฟี่และคุณโดมปกรณ์ลำพรีเซนเตอร์บูมคอลลาเจนเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจลงนามตามหนังสือรับรองบริษัทและไม่ได้เป็นผู้มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทแต่อย่างใดค่ะคุณผู้ชมเป็นเพียงพรีเซนเตอร์สินค้านะคะทำการตลาดสินค้าของบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป จำกัดจึงขอชี้แจงมาเพื่อให้ทราบโดยทั่วกันละค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยนะคะงานนี้เนี่ยก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยถึงกับตั้งข้อสงสัยอีกครั้งเลยค่ะว่าทั้งทางด้านของหนุ่มกันต์กันตถาวรเองเนี่ยนะคะคุณแซมยุรนันท์แล้วก็คุณมินพีชยาเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้มีอำนาจลงนามตามหนังสือรับรองบริษัท แล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทแต่อย่างใดจริง ๆ หรือเปล่านะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยก็ได้มีรูปภาพนะคะที่ถูกแชร์กันว่อนโซเชียลเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะเป็นชื่อของบอสกันต์ กันตถาวรนะคะ พร้อมกับตำแหน่งพ่วงมาด้วยนั่นเอง พร้อมกันนี้นะคะ ชาวเน็ตเนี่ยก็ได้มีการตั้งคำถามค่ะว่าแล้วอันนี้เนี่ยคืออะไรจากผู้อำนวยการเหลือแค่ผู้ช่วย โอ้โห คุณผู้ชมค่ะงานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ก็ต้องรอให้เจ้าตัวเนี่ยออกมาชี้แจงกันเองแล้วล่ะค่ะ